quest มีสี่นะ
ใครเป็นต้องรีบบอก
ขอให้ผมเป็นทีเถอะผมจะฆ่าสีส้มก่อนเลย
โอ้ยยังไม่เป็นอีกเหรอ
ใครเป็น
ใครเป็นใครเป็น
สีน้ำตาล
เนี่ยห้องดูดาวอ่ะเพียบเลยห้องดูดาว
ซ้ายมืออ่ะซ้ายมือบานเลยซ้ายมือบาน
ห้องดูดาวเพียบ
มีสักแปดคนได้
ไม่ได้
อยู่ห้องไหนอ่ะเขาอยู่ห้องไหนอ่ะ
อยู่ห้องโหวตอยู่ห้องโหวตอยู่ห้อง
หายไปไหนแล้ว
quest อยู่ไหนบ้างเนี่ย
ฮัลโหล
เกือบ
อุ้ยเหี้ยกด report
ตกใจเลย
เออฆ่าเองกดเอง
ตายไปสองแล้ว
มันกดผิดมันขึ้นมาเบอร์ใหญ่มากเลยอะ
สงสัยใครอ่ะ
สงสัยสีขาวอะเมื่อกี้วิ่งผ่านศพมา
ผมสงสัยสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินตอนนั้น
อีกแล้ว
สีน้ำเงินเงียบ
อีกแล้ว
เงียบมาก
เพราะสีน้ำเงินเงียบครับ
ผมไปคิดก่อนนะ
ก็ต้นเกมเลยนะ
สีน้ำตาลเคลียร์ครับสีน้ำตาลปลอดภัยเดินมากับผมเดินมากับผม
ผมเห็นคุณสีน้ำตาลไปสแกนเมื่อกี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยเดี๋ยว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 
ไปไหนแล้ว
ออกไงวะออกไงวะ
สวนผีสวนผีหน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 ีผีอยู่
กำลังทำ quest เลย
ผีอยู่หนีหนี
เราหา quest ไม่เจอเลย
เรียบร้อย
มีสี่อันใช่ป่ะพี่
ใช่เหลือใครบ้างว้าย
ไปไหนแล้ว ไม่เรียบร้อยหาไม่เจอ
โอ้ยโอ้ยติดประตูพี่ยะเอาใครมาเนี่ย
น่าสงสารผีสุดๆอะไร
หา quest
quest ทำไมนานเลย
ตานี้เดี๋ยวคนก็ชนะผีมันกากเองแหละเฮ้ยใครไปซ่อมอ่ะขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โกงมามอบหนึ่งศพ
ทำไม
ใครขี้โกง
มามอบหนึ่งศพเดี๋ยวนี้
เฮ้ยโอ้โหนึกว่า quest ไอ้นี่
แหม
ผม quest ผิดเหรอผมนึกว่า quest ไอ้นี่
แหม
ชนะแล้ว
quest เราหมดแล้ว
ชนะตรงไหนเนี่ย
เย้โอ้ไม่
เย้ใครเป็นอ่ะ
สีชมพูเป็น
ไม่เป็น
โอ้โหสองสาม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไหนเหรอ
เอ้ย
ห้าเรียบร้อย
อยู่ตรงไหนอ่ะพี่
อยู่ห้องโอทู
ตกใจ
นี่
เอ๊ะอ่านหนังสือกันดีกว่าพวกเราไม่มีอะไรทำ
อยู่ห้องแอดมินเหรอคะ
อ้าวเรียบร้อยเฮ้ย
พี่จูนเห็นใช่ไหม
ใช่
พี่จูนเห็นใช่ไหมก่อนหน้านี้
ใช่
รอดได้ยังไงวะ
สีกลมกลืนกัน
โคตรน่ากลัวเมื่อกี้
วงจรปิดวงจรปิดเอาออกมาแล้ว
โอ้เลย
นักข่าว report
เอ้ยเรียบร้อย
สบาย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 
โอ้โห ตรงนี้ตบเพียบเลยน้องไก่เต็มเลยอะ
คือเกมนี้มีฆาตกรไหมครับ ผมยังไม่เห็นฆาตกรเลยอะครับ
โอ้โหอยากเห็นฆาตกร
วิญญาณตามเป็นพรวนเลยอะ อุ้ย
เห็นการฆาตกรรมของเราตา
เห็นเลือดสาดเลย
มันขึ้น กูแอบเนียนแล้ว
โอ้ยังไม่เป็นอีก
ใครเป็น
อุตส่าห์ใส่หน้ากากมายังจะไม่เป็นอีกเหรอใครเป็นเนี่ย อ้าวน้องบิวเหรอ
เกี่ยวอะไรกับใส่หน้ากากด้วย อ๋อ
สีแดงเป็นสีแดงเป็นสีแดงเป็นโทษโทษโทษเมื่อกี้ปิดไมค์
โอเคโอเค
แม่
หายไปเฉยเลย
ว้าย
ตกใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใจ ใจ เขามาแล้วเหรอ
เรียบร้อย เข้าไปห้องโอทูเลย
ไปด้วย ขอไปด้วย
เฮ้ย
ขอไปด้วยขอไป
พี่
ขอไปด้วย
น้องบิว
ขอไปด้วย ดี
น้องบิว
จะไปไหน
ลากไปให้
ยา
พี่ยา
เหงาอ่ะเหงามากเหงาจริง
นั่น
เอ้า ทำไมระยะมันไกลจังเลยอ่ะ
มันช็อตแล้วนะ
ดูในภาพเหมือนใกล้อ่ะ
อ๋อขออยู่ด้วยขออยู่ด้วยนะ นะ
กูดาวอยู่
คุณพายุ
รู้นะ
พี่
กูดาวอยู่จริง
พี่ยาฆ่าน้องบิว
โอ้ย
อะไร กัน แล้วนึกว่าจะไปแล้วคือเห็นว่าเหมือนแบบ เหมือนวิ่งตามอีกคนนึงไปแล้วอ่ะ
คุณนี่
ใช่ลากไปให้ไง
คุณนี่มัน
เห็นเงาเงา
เงาๆเลย
อยู่ที่ดูดาวครับ อยู่ที่ดูดาว
อ๋อ ดูดาว
โอ้ที่ดาวอยู่กันสี่คนเลยอ่ะ
เรียบร้อย
แล้วก็บ่มีใครบอก
ใช่ไหมครับ
เอ้า พี่ยะจะไปสแกนตัวเหรอ
ผมไปด้วย
เอาเดี๋ยวไปทำไมนั่งเดี๋ยวเจอผี
เอ้าอยู่ตรงนี้พอดีเลย
เดี๋ยวเจอผี หนี
พายุคุณพายุก็ได้พายุผมเหงา
อ๋อ
พายุ
อุ้ย
เริ่มร้องไป
อืม
ยังเป็นอะไร
พี่
เรียบร้อย
เสียงโหยหวนของผู้คน
ยะผมอยากกินไก่
หมดร้อนไหมร้อนไหม
หมดกันที่คุณเล่น Dead by Daylight มา
ขอ5 วิ
เออ
ยะขอ5 วิ
เรียบร้อยหมดคูดาวแล้วเฮ้ยอย่าวิ่งไปไอ้ยะมึงขึ้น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 
ยะหายไปไหน
เออขึ้นขึ้น
ไม่นะหายากอีกแล้ว
โอ้โหตกใจกันเองตกใจกันเอง
อะไรวะเนี่ยตกใจกันเองก็โถ quest เสร็จยัง quest หมดยัง
ยังหา quest ไม่เจอหา quest ไม่เจอ
ไปสแกนตัวกัน
อ่า
ไม่นะ
สีอะไรบอกมา
เย้ได้ไปแล้ว
สีชมพู
ใช่ไปเลย
เอาละปั่นกันสนุกแล้วเราฮี
1 2 3 4ต้องจำก่อน4จุดนี้โอเค
เฮ้ยแอบดูไม่แอบดูไม่แอบดู
พี่ตูนพี่ตูน
นะเก้า
ไอ้นั่นไอ้อะไรนะ The Walking Dead อะตอนนี้มีกี่ตอนนะจบยัง
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วเหรอจบแล้ว
ใช่
ได้ข่าวว่าซีซั่นที่218จะมาไม่ใช่เหรอ
โอ้ซีซั่นนั้น
เฮ้ยน้องบิวไม่เป็นน้องบิวสแกนตัวน้องบิวไม่เป็นทุกคนทุกคน
แล้วคุณจะบอกทำไมล่ะ
แล้วเปลี่ยน The Walking Dead
บิวไม่เป็นทุกคน
โอ้
ได้ข่าวว่าริก
อะไรเนี่ย
รวมดราก้อนบอลคือชื่อเกรนหรือเปล่า
กำลัง
ก็อยู่กันสี่คน
ลิกกำลังไปเอาไอ้เมฆสีทอง
อะไร
น่าเฟียน่าเฟียแต่ Walking Dead เป็นเรื่องในเรื่องหลักว่ะ
เฮ้ย
ไม่หลัก
เฮ้ย
ไม่หลักจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะ
ใช่แต่ว่ามันก็ขยายแหละขยายใน Walking Dead ที
จักรวาลเอาวะ
ก็ขออนุญาตครับเกมนี้มีฆาตกรไหมครับ
นี่เจอแหม่
ห้อง
ที่เป็นห้องแลบ
ดูดาวใช่
มีห้องแลบ
ผมทำ quest ตรงห้องดูดาวอยู่
เรา
กำลังกดโหนดอยู่หรือเปล่า
เราไม่รู้หรอกห้องไหน
ใช่ใช่
ห้องไหนอยู่ตรงไหน
อ๋อใช่มาทางนั้นเลยพี่จูนถูกต้อง
ใครเปิดประตูอ่ะมีคนเปิดประตู
จะตัวข้า
โอ้โหจีตูนมาแล้ว
เกมนี้มีฆาตกรหรือเปล่าครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ถามอย่างเงี้ย
อยู่ไหน
แล้วเมื่อคราวที่แล้วก็ถามอย่างเงี้ยแล้วก็โดน
เราจ้องตากันอยู่อย่างนี้แหละรับรองปลอดภัยเชื่อผม
เราสบตา
เกมนี้มีฆาตกรหรือเปล่า
จ้องตากัน
คือเกมนี้มีฆาตกรไหมครับ ผมอยากเห็นหน้าฆาตกรนะครับ
ฆาตกรเป็นยังไงล่ะฆาตกรมันเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยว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 ไม่แปลกใจหรอกทำไมฆาตกรไม่เจอสองคนเนี้ยเนี่ยสีน้ำเงินกับสีส้มเนี่ย
เราจ้องตากัน เราดูปลอดภัยแล้วที่นี่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
อยู่ตรงไหน
จำคลิป ไม่รู้จำคลิปพี่เอกได้หรือเปล่า มันจะมีตรงนึงที่เขาเคยยืนตรงเนี้ยพี่จูนนี่ใบอยู่นะเนี่ย
วิ่งดีครับ
ในห้องน้ำอะครับ ไปเยี่ยวเหรอครับ
ไหนวะ
เดี๋ยวเราไปทักทายฆาตกรดีกว่า
พวกเรา
เอ้ยมันอยู่คือตรงไหน
เอ้ยเอ้ยเขียวตูดไปนิดเดียว
เฮ้ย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 เจอเจอนี่
เฮ้ย ตายได้ไงวะ
เดี๋ยวดูกล้องแป๊บนึงนะ
พี่เขากำลังไปดูกล้อง
มันดูได้ด้วยเหรอ
ดูได้
ดูได้แต่ว่าจะเสี่ยงเปล่า เพราะว่าไฟแดงๆมันจะขึ้นที่กล้องไง
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ดูไม่ได้
ห้องซ่อมไฟครับห้องซ่อมไฟคือช่วยไปแก้ไฟหน่อยครับมองไม่เห็น
ห้องชื้น
ซ่อมไฟแก้หน่อยครับมองไม่เห็น
ขนาดน้องแอดมินก็ไม่มี ดูไม่ได้
ชีพจรห้องชีพจรอย่างเยอะเลยห้องชีพจรอ่ะ
จะนอนหลับแล้วเนี่ยโอ้โหแบบรอแล้วแบบง่วงเลยอ่ะคือแบบง่วงแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้สีน้ำเงินกลัวไฟดับเหรออยู่ห้องไฟตลอดเลยอ่ะ
รอผีง่วงเลย
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยระวัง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 
เฮ้ย
ตกใจหมดเลย
มันมีพี่จูนไม่เจอเอง
เจอเลย
ไปใครคนนั้นตาย
จะปั่นผีแล้ว
คือ
นี่ว่าบินทั่วๆแล้วนะ
ไม่
ผมเห็นผี ผมเห็นผีเดินผ่าน
อ้าวเหรอ
ผีเดินผ่านเลยมันพูดอย่างนั้นดีกว่า
พี่อยู่ไหน
ให้เขาชื่นใจหน่อย
ห้องชื้นห้องชื้น
ใครเข้าห้องชื้นมา ใครเข้าห้องชื้นมา
ห้องชื้นห้องชื้น
เดี๋ยวนะ
อย่าออกจากห้องชื้น
อ้าวผิดทาง
จะไปดวงจันทร์เหรอผมชุดเดียว
จะไปดวงจันทร์เหรอ ไปดวงจันทร์แล้วเหรอ
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
ช่างแม่ไปทำอะไรตรงเสาข้างล่างอะครับคุยกับตุ๊กตาหิมะเหรอครับ
อ้าว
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 มันขายกันอย่างนี้ล่ะ
อ้าว
ตุ๊กตาหิมะ
ขายกันอย่างนี้ล่ะ
ตุ๊กตาหิมะคือตรงไหน
ก็อยู่ตรงตุ๊กตาหิมะเหมือนกันนะ
อย่าขายกัน
ตุ๊กตาหิมะคือตรงไหน
อย่าขายขนม อย่าขายกัน
นั่นแหละครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานั่นแหละแค่นั้นแหละเลี้ยวขวา
เฮ้ยพี่ยา
โอ้โหผมบอกให้คุณไปตุ๊กตาหิมะข้างล่าง
เอ้าก็เดินตุ๊กตาหิมะพอดีอ่ะ
โอ้โห
เหลือใครวะเนี่ย
เหลือคุยใครเดี๋ยว
แอบตรงกล่องโอ้จะไปแปะมือตกแปะเลย
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่เย้
เอ้าด้วยนะ
ดีนะมีวิญญาณคอยบอกอะ
วิญญาณ
วิญญาณกะว่าจะปั่นให้เชื่อเฉยๆกะว่าจะพูดความจริงไงแล้วให้เขาแบบ
วิญญาณ เชื่อวิญญาณเฉย
เราเชื่อคนง่าย
เราโนคุยครับอย่างนี้
ธรรมดาแบบไล่จับ
น้องบิวเป็นเหรอ
น้องบิวอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวคนก็ชนะอีกอะเจ
ไม่ได้นอนแน่เลย
10
ลูกบิวหาไม่เจอใช่ไหม
ผมไม่ได้นอนด้วยผมดูคำพูดดิคำพูดคำจา โหดร้ายมาก
มาทางนี้อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้
อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
ขอสำรวจที่ที่มันเคยมีคนอยู่
คือผมเอาลูกน้องมาด้วยลูกผมไม่โผล่แอบตรงไหนก็ไม่ได้
เรียบร้อย
ลูกมันโผล่
เฮ้ยพี่
เดี๋ยวไปไหนไปไหน
ไปไหนแล้วอ่ะ
ห้องที่ประจร
หายไป
เฮ้ยผมอยู่
ไม่หายไปรวดเร็วจังเลย
ผมอยู่ห้องสมุดเองนะเนี่ย
โอ้พี่ พี่ยายจะกระโดดลงลาวาแล้ว
อยู่ลาวานะคน มาเลย
ไม่มี มาหลอกดาวทำไม
เอางี้น้องบิวเดี๋ยวพี่ช่วยหาแต่น้องบิวห้ามฆ่าพี่โอเคปะ
ไม่เชื่อต้องปั่นแน่
จริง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 เดี๋ยวช่วยหาเดี๋ยวเดินด้วยกันเลย
น้องบิวน้องบิวไหน
เหรอ
อ้ายไม่
ชื่อลงเลย
ไม่ต้อง วิ่งตามไปก็กดฆ่าไม่ทันอยู่ดี
มีใครตายบ้าง
อ๋อมันมีเขตทางเหรอ
ตัวเองวาง
ตัวเองพังเอง โอ้ยตกใจ
ตามมาแล้วโอ้ยตามมาแล้ว ผีที่เชื่อคนง่ายจริงๆเลยคนหลอกกี่ครั้งก็รู้นะผีเนี่ย
เดินวน3 รอบแล้วเนี่ยจะไม่เจอหน้าฆาตกรเลย
นัดเจอได้นะพอ
เจอได้นะ
หลังต้นไม้เฮ้ยบนต้นไม้มีคนนึงอ่ะ
บนต้นไม้
ปีนขึ้นไปยังไงเหรอ
จะมาจ้องตาอยู่มุมนี้ไม่ได้มุมนี้ไม่ได้
อ้าว
เดี๋ยวเฟซเนี่ย
บอกแล้ว บอกแล้ว เป็นปุ๊บคนชนะ
เขาเล่นชนะกันหมด
ผมสารผียังไงก็ไม่รู้อะ
โอเค
นั่นสิ
ไป
ฝันดี
แล้วเจอกันฝันดีทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับ
คราวหน้าเล่นซ่อนแอบมี perk ไม่เป็นผีไหมอะ